สวัสดีนักศึกษาวันนี้เรามาเรียน ZOO3401 อีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เรามาเก็บไอ้ไฟลัมเล็กๆนะคะได้แก่ Phylum Mesozoa นะนี่บางคนบอก ZOO3401 มันชื่อกระบวนวิชาอะไรก็คือ Invertebrate Zoology หรือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะวันนี้ภาค 1 2555 Phylum Mesozoa นี่ก็เป็นพวก endoparasite ทั้งหมดเลยเป็นไฟลัมเล็กๆซึ่งคนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะแล้วเราก็จะเรียนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะคือประกอบให้การเรียนการสอนให้สมบูรณ์นะคะนี่เราก็มาดูว่ามีอะไรบ้าง นักศึกษาดูนะคะ Phylum Mesozoa เนี่ย common name เราก็จะเรียกว่า mesozoan ถ้าเป็นตัวเดียวถ้าหลายๆตัวนักศึกษาก็เติม s เข้าไปเป็น mesozoans มีสมาชิกเท่าไหร่คะสมาชิกก็ประมาณ50ชนิดเท่านั้นเองนะนี่ก็เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าพวก Mesozoa เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้าง นะไม่ต้องใส่ใจมากนักสำหรับไฟลัมนี้ เรียนนิดหน่อยเท่านั้นเอง เวลาดูหนังสือก็ดูเฉพาะคือหมายความว่าเลือกความสำคัญด้วยนะ เราดูพวกนี้นะคะลักษณะทั่วไปเป็นยังไงบ้างเป็นปรสิตขนาดเล็กคล้ายหนอนคล้ายหนอนเราก็เรียกว่าพวก vermiform อยู่ในไหนอาศัยอยู่ในช่องว่างลำตัวของสัตว์ทะเลไม่มีกระดูกสันหลังชั้นสูงตอนนี้มันสูงยังไงล่ะก็ได้แก่พวกอะไรมั่งคะพวก turbellarian พวกหอยโดยเฉพาะพวกหมึก นะพวกนี้นะคะ เดี๋ยวนักศึกษาดูไอ้วงจรชีวิตที่แสดงก็จะเห็นว่าควรจะจำอะไร โครงสร้างของลำตัวเนี่ยง่ายๆเอง มีเซลล์2ชั้น ชั้นนอกก็เป็น somatic cell ชั้นในก็เป็น reproductive cell แล้วพวกนี้ก็ถือว่าเป็นพวกสัตว์หลายเซลล์ นะ ไม่ระบบต่างๆก็ยังไม่มีค่ะไม่มีระบบย่อยอาหารขับถ่ายหมุนเวียนของโลหิตประสาทอะไรไม่มีแต่ว่ามีวงจรชีวิตซับซ้อน มี life cycle ที่ complex หรือว่า complicate ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นตัวน้อยๆเขาก็มีเพศแยกกัน นะคะใน museum ต่างประเทศไม่มีตัวอย่างให้ดูเลย สืบพันธุ์ก็สามารถจะสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศแล้วก็อาศัยเพศด้วยค่ะ นะนี่ก็จะมีช่วงที่เป็นตัวอ่อนด้วย อันนี้สำหรับ cycle ต่างๆที่เราจะไม่ใส่ใจ มากนักดูแค่คร่าวๆนิดเดียวว่าให้เห็นว่า พวกนี้รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็มี host ของมันที่สำคัญก็คืออะไรคะ คือพวก cephalopod อันนี้ก็เป็นหมึก อะไรคะ หมึกยักษ์นะพวก cephalopod ที่เป็นพวก octopus นะคะที่เป็น host ของมันอันนี้ให้ทราบว่าเป็น ส่วนสำคัญก็ให้ทราบว่าเป็น endoparasite นะคะ อยู่ใน body cavity ในช่องว่างลำตัวของพวก invertebrate ชั้นสูงอย่างเช่นตัวเนี้ยพวกหมึก cephalopod ต่างๆแล้วชอบอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไต แต่ถ้าหากว่าเราตอบไม่ได้แล้วก็ภายในช่องว่างลำตัวแต่ถ้าระบุได้คือที่ไตที่ kidney ของพวก cephalopod อันนี้จาก life cycle จะช่วยให้จำได้ง่ายๆตัวอ่อน มีชื่อเรียกว่า infusoriform larva เนี่ยเข้าสู่ตัวหมึก แล้วเข้าสู่ตัว cephalopod แล้วเดินทางไปที่ไต การจำแนกของพวกนี้ก็เอานิดเดียวค่ะ Phylum Mesozoa นี่ก็มี order Dicyemida กับ Orthonectida นะคะแค่นั้นเอง ตัวอย่างเราก็ไม่ระบุชื่อลงไป อันนี้เราเพียงแต่ดูคร่าวๆว่า Dicymenia นี่หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยคือเขาคือในสารระบบเนี่ยเขาไม่ใส่ใจพวกนี้มากนักอะค่ะนะคะยกเว้นพวกที่จะศึกษาพวกปรสิต นะ แต่ก็ต้องกล่าวถึงหน่อยหนึ่งเพื่อให้ครบการเรียนการสอน นะอันนี้ก็ตัวอย่างทั้งหมดนี่ Dicyema อันนี้ก็ Rhopalura นะ Rhopalura นี้ไฟลัมใหม่ของเรา ก็เป็นไฟลัมเล็กๆเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็น phylum Gnathostomulida นะเราอ่าน Gnathostomulida G เราไม่ได้ออกเสียงนะคะ Common name ก็เรียกตามชื่อของไฟลัมคือ Gnathostomulid หนึ่งตัวหลายๆตัวก็เติม s เข้าไป Gnathostomulid ชื่อยาวๆต้องจำนิดนึง อันนี้ก็ไฟลัมเล็กๆ minor phylum เช่นเดียวกันเขาเพิ่งมารู้จักกันเมื่อคศ 1956 นั่นเองค่ะ นะพวกนี้ก็เป็น meiofauna จัดเป็นสมาชิก meiofauna ปัจจุบันมี 18 สกุลมากกว่า 80 ชนิด การศึกษาก็น้อย เวลาเข้าประชุม meiofauna ก็ ไรเนาะไม่มีเท่าที่ผ่านมาที่อาจารย์มีประสบการณ์แล้วไปร่วมชมไม่เคยมีใครเสนอพวกนี้ เลย การเรียนการสอนของเราก็จะมุ่งตามไอ้ความสำคัญของสัตว์นะคะจะพูดมากพูดน้อยเพราะเรามีเวลาจำกัดนี่นักศึกษาดูด้านนี้ถึงแม้ว่าเขา จะมีไอ้เป็นไอ้ลาย drawing แต่ว่าเนื่องจากว่ามัน ซับซ้อนมากนะคะเราก็มาดูด้านนี้แทนละกันอันนี้เป็นภาพสี อันนี้นักศึกษาลักษณะสำคัญของพวก Gnathostomulid ก็คือมีจอ นะมีจออยู่เนี่ยค่ะ แล้วก็มี gut ทางนี้ ovary มีอยู่นี่ แล้วก็มี testis เพราะฉะนั้นนักศึกษาเห็น ovary นักศึกษาเห็น testis เราเข้าใจทันทีว่ามันเป็น กระเทยคือเป็น hermaphrodite นะไม่ต้องท่องจำเลยใช่ไหมคะไอ้คำว่า stylet ก็คือมีแท่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแหลมๆแล้วนี่มี male pore อยู่นี่ อันนี้ก็คือคร่าวๆจริงๆแต่ลักษณะเด่นคือตรงนี้ค่ะเวลาเห็น นะ ซึ่งอันนี้น่าเสียดาย ตรงนี้เป็น basal plate นะมีปากเข้ามานี่ฟึบฟึบฟึบมี basal plate อยู่นี่ jaw อยู่ตรงนี้ค่ะ บริเวณนี้ถือว่าเป็น pharynx คอหอย อันนี้เป็น gut นี่เป็นไข่ นะ ovary มีไข่ มี bursa prebursa นี่เกี่ยวกับทางเกี่ยวกับเพศผู้เขา testis อยู่นี่ มันตัวหมายถึงว่ามีความแสดงเพศผู้แต่จริงๆเขาเป็นกระเทยนะคะ นี่เรามาดูลักษณะทั่วไปของ พวก Gnathostomulid รูปร่างเรียวยาวคล้ายหนอน vermiform หรือว่าคล้ายเส้นด้ายเราเรียกว่าอะไรคะ เส้นด้าย filiform F I L I F O R M นะคะ filiform อาศัยอยู่ในทะเล พวกนี้เป็น marine animal เท่านั้นเองโดย burrow ฝังตัวอยู่ในทรายตื้นๆเป็น burrowing นะคะการฝังตัวของมันแต่ว่าทนอยู่ได้ในบริเวณที่ไม่มีอากาศ ก็สามารถจะมีการหายใจแบบไม่ต้องใช้อากาศได้เป็น anaerobic respiration หรือจะอ่านรวมไปว่าเป็น anaerobic respiration ก็ได้ค่ะ บางคนก็ respiration I นี่อ่าน E อ่าน I ตามสะดวกนะ แต่ พบว่าถ้าเราเก็บไว้นานๆเนี่ยพอผ่านมาสักคืนสองคืนเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอยู่ที่ผิวไอ้ดินอยู่ดีเพราะว่าสิ่งมีชีวิตก็ต้องการออกซิเจนถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีก็อยู่ได้แต่ก็ prefer คือชอบมากกว่าที่จะอยู่ที่มีออกซิเจน ขนาดเล็กมาก นะคะเล็กมากต้องส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ถึงจะเห็น นั้นก็มีขนาดเป็น microscopic ยาวเพียง 0.5 ถึง 1 มิลลิเมตร ลำตัวไม่แบ่งเป็นปล้องการไม่แบ่งเป็นปล้องเรียกว่า unsegmented unsegment แล้วพอนั่นทำเป็น adjective ก็ต้องเติม ed ไม่มีช่องว่างลำตัวระหว่างลำตัวนะหมายถึงว่าเป็น acoelomate worms ไม่มีช่องว่างลำตัวคือเรียกว่า ยังไม่เจริญนักนะคะ ไม่มีทวารหนัก นะพวกนี้ก็ไม่มีทวารหนักมีปากอยู่ถัดจากปลายสุดของส่วนหัวลงมานิดหน่อยเมื่อตะกี้นักศึกษาเห็นแล้วนะคะจากภาพ ใช่ไหมเรากลับไปดูอันนี้ อันนี้มี mouth อยู่นี่ค่ะมีปากอยู่ตรงนี้ นักศึกษาดูสิมี anus ว่าไม่มี ถัดมา เรามาดูลำตัวแบ่งเป็น3ส่วนหัวเล็กมี bristle แล้วก็คอที่ neck เนี่ยคอดเล็กน้อยแล้วก็มีลำตัวมี3ส่วนแค่นี้เองปลายสุดของลำตัวก็แหลมนะตัวอย่างก็มี Gnathostomula หรือว่า Gnathostomulida Pteronarthia อะไรอย่างเงี้ยนี้ก็ไม่ต้องจดจำอะค่ะนะแต่ว่าถ้า Gnathostomula นี่คล้ายๆกับชื่อไฟลัมก็ยังจำไม่ยากนะ แต่ปกติก็จะไม่ได้ถามพวกชีววิทยาศาสตร์สำหรับไอ้ไฟลัมจิ๋วๆพวกนี้ค่ะนะเราแค่รู้จักเขาไว้เล็กน้อย ลำดับความสำคัญ Epidermis มีเพียงชั้นเดียวนะคะประกอบด้วย epithelial cell epithelial cell 1 epithelial cell ก็มี1 cilium นะมี1เส้นเองมี cilia คือเรียก cilia นักศึกษารู้จักดีพอเรียก cilium ก็อาจจะงงๆคือ cilia หลายๆเส้นคือ cilia เส้นเดียวคือ cilium เป็น uniciliate หรือ monociliate epithelium และ cilia ที่ว่าเนี่ยยืดหดนะยืดหดกลับได้อันนี้ก็เป็นลักษณะพิเศษคอหอยเป็นกล้ามเนื้อ muscular pharynx ล่าตัวนี้มี R ด้วยนะคะ muscular pharynx มี cuticular basal plate 1อัน นะคะบนพื้นของช่องปากตะกี้ที่ให้ดูเนี่ยค่ะนักศึกษาก็จะเห็นว่ามันมี basal plate ตรงนี้ค่ะ basal plate ถ้าจะชี้ตรงนี้คือแถวๆนี้ ตรงนี้เราเรียกว่า เป็น muscular pharynx มี basal plate และมี jaw ทั้งหมดนี่ค่ะอันนี้ใช้ในการจำแนก นะ pharynx basal plate อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ลำบากนิดหนึ่งเพราะว่ามันตัวมันเล็กอยู่แล้วแล้วก็ยังมีอะไรนู่นนี่นะนี่เขาก็เอามาวาดเราก็รู้ว่าเขามีอะไรบ้างก็ พอละ ส่วนที่ว่าไอ้จอเนี่ยนะคะจะยาวเพียงเท่าไหร่คะ 20-30 ไมครอนเพราะนั้นเล็กมากเลยนักศึกษานึกถึง1มิลลิเมตรมี1,000 ไมครอนนี่เขาจะยาวเพียง 20-30 ไมครอน และ jaw ก็จะมี clasper jaw กับ lamellar jaw ก็แยกกันไป ให้รู้แต่ว่าลักษณะเด่นตรงนั้นนะคือ muscular pharynx มี basal plate แล้วมีจอตั้งอยู่ เพศรวมกันนะคะ hermaphrodite เพศผู้ก็มี testis แล้วก็มี copulatory organ มี stylet หนึ่งอัน male gonopore นี่คือของเพศผู้ ไม่ต้องท่องจำนะแค่ดูเมื่อกี้เพศเมียก็มีไข่ นะมี ovary มีรังไข่ แล้วก็มีถุงเก็บสเปิร์มเพราะเวลาเพศเมียได้สเปิร์มของเพศผู้แล้วต้อง store เอาไว้ นะมี store เก็บเอาไว้ค่ะนะอย่างของคนเก็บได้ไหมคนเก็บสเปิร์มไม่ได้เลยค่ะ คนไม่มี sperm sac อันนี้เรียกให้ครบเลยก็ sperm storage sac แต่ไม่ไหวจริงๆก็ sperm sac เวลาเรียกสั้นๆ แล้วก็อาจจะมี associated bursa นะแล้วก็อาจจะมี vagina bursa นี่เกี่ยวกับทางเพศผู้ไอ้ vagina เกี่ยวกับทางเพศเมียทางแสดงเพศเมีย การสืบพันธุ์ก็แบบไม่อาศัยเพศก็มี fragmentation การหักเป็นท่อนๆนะส่วนชิ้นส่วนแล้วก็มามีการงอกใหม่มี regeneration ต่อไปเลยอันนี้ก็เป็นสูตรของมันปกติอันนี้ถือว่าเป็น asexual reproduction แล้วก็การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศก็ได้เป็น internal cross fertilization มี copulation คือมีการ กอดรัดกันระหว่างเพศผู้เพศเมีย อาจจะแบบ ผสมข้ามตัวคือตัวมันเป็นกระเทยจริงมันไม่ผสมภายในตัวมันเองมันผสมข้ามตัวแม้ว่าเขาจะมี ทั้งเพศผู้และเพศเมียเนื่องจากว่าธรรมชาติจะป้องกันไม่ให้ผสมกันเองก็ให้มันสุกไม่พร้อมกันพอสุกไม่พร้อมก็ไม่ผสมก็ต้องสมต่างตัวนะคะ นะอันนี้มีการแบ่ง cleavage stage ก็เป็น spiral แล้วก็ไม่มีระยะตัวอ่อนคือโตมาเหมือนพ่อแม่มันเลยโดยตรงอาหารเขาจะกินอะไรเอ่ย Gnathostomulid จะกินแบคทีเรีย fungi แล้วก็ algae บางคนอ่าน algae ก็ได้นะคะใช้โดยที่ว่ามันทำไงคะวิธีการกินใช้ basal plate ที่อยู่ในช่องปากช้อนอาหารขึ้นมา basal plate ช้อนแล้วจอจับอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ด้วยกันตรงบริเวณ muscular pharynx ตัวอย่างพวกนี้ก็มี Gnathostomula Haplonatia หรืออาจจะอ่าน Haplonatia Gnathostomulida Austrocnettaria หรืออาจจะอ่าน Astrocnatharia ก็ได้ แต่ว่าเราไม่ถามคุณนะคะพวกนี้เพียงแต่ให้รู้ว่าพวกสมาชิกหมายถึงว่าตัว Gnathostomulid มีอะไรที่สำคัญสำคัญบ้างก็เป็น hermaphrodite อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ ยังถือว่าเป็นพวก incomplete digestive tract ไม่มีช่องออกของคือยังไม่มี anus นะพวกนี้ยังไม่มี anus ตัวอย่างของเขาไม่สวยงามเนาะพวก Gnathostomula paradoxa หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ Haplonatia ruberrima นะคะสีแดงก็อาจจะมีสัตว์สวยงามบ้างก็ได้แต่ว่าน้อยมาก